สำหรับขั้นตอนการเลือกปัญหาในข้อที่ 4 นะครับ มีชื่อขั้นตอนว่ามีความเป็นไปได้ในการแก้ไขปัญหาสาธารณะที่เลือกมาหรือไม่ ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับ ก็คือจะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการชั่งน้ำหนัก ในการเลือกปัญหานะครับ ว่านักเรียนเลือกปัญหามาแล้วนั้น มีความเป็นไปได้หรือไม่ ปัญหาใหญ่เกินตัวเด็กหรือเปล่า อาจจะกระทบเรื่องของความปลอดภัยหรือเปล่า ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ คุณครูก็จะได้เข้าไปให้คำแนะนำในการเลือกแก้ไขปัญหานะครับ อาจจะเป็นการสโคปปัญหาให้มันแคบลง หรือการเลือกปัญหาที่นักเรียนสามารถแก้ไขปัญหาได้นั่นเองครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 5 นะครับ ก็คือยังมีปัญหาอื่นหรือไม่ในชุมชนที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาชุมชนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการอาจจะมองให้นักเรียนมองในภาพกลับกันว่า จากที่เราเลือกปัญหามาเยอะๆนั้น นักเรียนมองเห็นภาพรวม และอาจจะมองเห็นเรื่องของส่วนย่อยหรือเปล่า ขั้นตอนนี้จะช่วยให้นักเรียนส่งเสริมเรื่องของกระบวนการคิด เรื่องของการไตร่ตรองว่าเรามีปัญหาอื่นที่เลือกหรือไม่นั่นเองครับ